สุนัขถือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ นอกจากทำหน้าที่เป็นเพื่อนคู่ใจยามเหงาชั้นเยี่ยมแล้ว ยังเป็นเพื่อนร่วมงานฝีมือเทพในหลากหลายสายงานมายาวนานกว่า สองหมื่น ปีแล้ว นับตั้งแต่การไล่ล่าสัตว์ต้อนสัตว์ และอีกหนึ่งหน้าที่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืองานตำรวจ เนื่องจากสัญชาตญาณและประสาทสัมผัสที่ไวและแม่นยำ แถมยังฝึกเลี้ยงง่ายกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆด้วย สุนัขตำรวจจึงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ในประเทศไทยก็มีการใช้สุนัขตำรวจเพื่อช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแพร่หลายเช่นกัน โดยมีกองกำกับการสุนัขตำรวจที่ชื่อว่า เค เก้า ซึ่งเล่นคำมาจากคำว่า k nine ที่แปลว่าสุนัข โดย เค เก้า จะเป็นเหมือนโรงเรียนฝึกสุนัขตำรวจ มีการประดับยศต่างๆ และแบ่งแยกตามหน่วยเหมือนกับเวลาฝึกตำรวจคนปกติอย่างเราๆ วันนี้บายครูออสจะมารวบรวมสายพันธุ์สุนัขตำรวจสุดฉลาดและซื่อสัตย์ที่ทั่วโลกต่างนิยมใช้กัน พร้อมทั้งบอกเล่าอุปนิสัยและภารกิจที่พวกมันได้รับมอบหมายให้ได้ทราบด้วย พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง German Shepherd German Shepherd หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเชฟเพียน หรืออันเซเชียน เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเยอรมัน โดยสมัยก่อนสุนัขพันธุ์นี้จะถูกฝึกเลี้ยงเป็นสุนัขต้อนสัตว์ แต่ด้วยนิสัยอันฉลาดหลักแหลมและเรียนรู้ง่าย แถมยังมีความจงรักภักดีสูง สุนัขพันธุ์นี้จึงถูกฝึกให้ช่วยงานตำรวจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานอารักขา รักษาความปลอดภัย ค้นหาและช่วยเหลือต่างๆ ราคาของเจ้า German Shepherd ประมาณ แปดพัน ถึง ห้าหมื่น บาท อันดับที่สอง Rottweiler ถือเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เพราะเป็นพันธุ์ที่ผสมจากสุนัขพันธุ์มอลซัสในสมัยกรีกโบราณที่ผสมกับสุนัขท้องถิ่นในเยอรมันกำเนิดเป็น Rottweiler ถ้าพูดถึงสุนัขพันธุ์นี้ผู้คนส่วนใหญ่คงนึกถึงคำว่าดุ ก้าวร้าว น่ากลัว แต่ที่จริงแล้ว Rottweiler เป็นสุนัขพันธุ์ที่อบอุ่นกับครอบครัว ซื่อสัตย์ มีความจงรักภักดีกับเจ้านายสูงมาก พวกมันจึงได้นำไปใช้ในงานตำรวจมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นงานด้านอารักขา ป้องกันทรัพย์สินและความปลอดภัย เนื่องจากร่างกายอันบึกบืนและน่าเกรงขามของมันนั่นเอง ราคาของ Rottweiler ประมาณ สามพัน ถึง สองหมื่น บาท อันดับที่ สาม Labrador Retriever Labrador Retriever มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งในประเทศแคนาดา แต่เดิมมักจะถูกเลี้ยงในครอบครัว และเป็นสุนัขอเนกประสงค์ที่ช่วยงานเจ้านายได้ โดยเฉพาะงานประมงและงานล่าสัตว์ต่างๆ เนื่องจากขนสองชั้นของมันที่ทำให้กันความหนาวเย็นได้ Labrador Retriever มีนิสัยร่าเริง จมูกไว แถมยังเป็นสุนัขที่มีความอดทน สมาธิดี ง่ายต่อการฝึกฝนอีกด้วย พวกมันจึงเป็นสุนัขตำรวจอันแสนน่ารักของหน่วยงานทั่วโลก ที่ช่วยเจ้าหน้าที่ตรวจค้นหายาเสพติด หรือระเบิดได้เป็นอย่างดี แถมยังเป็นสุนัขนำทางของผู้พิการทางสายตาได้ด้วย ราคา Labrador Retriever ประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท อันดับที่ สี่ Doberman Pinscher สุนัขพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมันในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งถือเป็นสายพันธุ์ผสมของพันธุ์แมนเชสเตอร์ เทอเรีย รอตไวเลอร์ เยอรมันฟินเชอร์ จุดเด่นของพวกมันคือมีความกระตือรือร้น มีพลังงานสูงมาก แถมยังมีสัญชาตญาณที่ดีเยี่ยม พวกมันจึงเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน สุนัขตำรวจ และสุนัขลาดตระเวนชั้นยอด แต่ข้อสำคัญในการเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้คือ การหมั่นฝึกนิสัยและควบคุมการเข้าสังคมอยู่สม่ำเสมอ เพราะโดเบอร์มันพินเชอร์จะมีโลกส่วนตัวสูงกว่าสุนัขพันธุ์อื่นๆ ราคาของเจ้าโดเบอร์มันพินเชอร์ประมาณ หกพัน ถึง สี่หมื่น บาท อันดับที่ ห้า Beagle มีต้นกำเนิดพันธุ์มาจากอังกฤษ พร้อมประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่ สี่ร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช แน่นอนว่าใครๆ หลายคนจดจำบีเกิลในฐานะสุนัขพันธุ์เล็กแสนน่ารัก ไว้เลี้ยงในครอบครัว ไม่เน้นใช้งาน แต่ที่จริงแล้วความขี้เล่นและพรสวรรค์ในการดมกลิ่นเป็นเลิศของมันเนี่ยแหละ เจ้าหน้าที่ทั่วโลกจึงได้ฝึกมันเป็นสุนัขตำรวจ ในส่วนของการตามสะกดรอย ค้นหาสิ่งผิดกฎหมายตามสนามบิน เนื่องจากมันมีความน่ารักและเป็นมิตร ทำให้ผู้คนรอบข้างไม่หวาดกลัว พวกมันเหมือนสุนัขตำรวจพันธุ์อื่นๆ ราคาประมาณ สามพัน ถึง สองหมื่น บาท อันดับที่ หก เบนเยียมมาลินอย เบนเยียมมาลินอย เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของคนเลี้ยงแกะเบนเยียม เป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดกลาง ทรงเหลี่ยม สง่า รูปร่างสันทัดมีความเป็นธรรมชาติ เป็นสุนัขบึกบึนคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอยู่นอกบ้าน เบนเยียมมาลินอยเป็นสุนัขที่มีความกระตือรือร้น รวดเร็วตามลักษณะทางธรรมชาติของมัน เบนเยียมมาลินอยไม่เพียงแค่ยอดเยี่ยมในเรื่องต้อนฝูงสัตว์เท่านั้น แต่ยังเอามาใช้ในการอารักขาและการบังคับใช้กฎหมาย ค้นหายาเสพติดและระเบิด ตรวจจับก๊าซค้นหาและกู้ภัยติดตาม เชื่อฟังคำสั่ง ลากรถเลื่อนหิมะ และเป็นสุนัขช่วยเหลือผู้ป่วยคนพิการหรือผู้สูงอายุ ราคาประมาณ สี่พัน ถึง สี่หมื่น บาท สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อตัดสินใจเลี้ยงสุนัข ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่หาพื้นที่สำหรับวิ่งเล่นและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เจ้าตูบมีสุขภาพแข็งแรง ยืนยาว และห้ามลืมเรื่องอาหารการกินที่เหมาะสม ที่จะช่วยบำรุงร่างกายเจ้าตูบของเราอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้บายครูออสขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ